เปิดวงใหม่วง 2
เออ
เพิ่นมาเอาไก่มานำมาเทื่อนี้ วันนี้หนูไม่ได้มาตัวคนเดียวนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋า วันนี้มีไก่มาด้วย
ไก่อยู่ไสหมูหาเว้าไรบ่มีหรอก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน Jo2 Official นะคะพี่น้อง FC แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเด้อพี่น้องเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้สิมาเว้าเรื่องเล่าอีหลาน้อยนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าเป็นการเปิดฤดูกาลของวง 2นะคะพี่น้อง หรือวงสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะพี่น้อง นั่นก็คือเป็นเรื่องเล่าของการที่ได้ตระเตรียมกันมาเป็นระยะเวลายาวนานนะคะพี่น้อง ถือว่าเป็นมื้อแรกของการทำการแสดงแต่ละผู้แต่ละคนนะคะพี่น้อง ศิลปินแต่ละคนแต่ละท่านบอกเลยว่าเตรียมตัวกันอย่างที่สุดนะคะพี่น้องก็ออกมาแบบเสร็จสมบูรณ์นะคะพี่น้อง บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าของความอลังการ แต่แน่นอนที่สุดอีหลาน้อยเฮาบ่ได้บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าที่อีหลาน้อยจะต้องไปเสริมทัพอยู่แล้ว เพราะว่านั่นคือวงที่พ่อได้สร้างขึ้น และแน่นอนที่สุดอีหลาน้อยใส่คำว่าให้บอกว่าอีหลาน้อยอยากให้พ่อสำเร็จสมหวังกันแล้วกันนะคะบ่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าใด ๆ ที่พ่อเฮ็ดนะคะอีหลาน้อยส่งเสริมพ่อตลอดนะคะ ในเรื่องเล่าของการเปิดวง 2ก็คืออีหลาน้อยคือศิลปินรับเชิญนั่นเองนะคะ พี่น้องบอกว่าอีหลาน้อยใส่จัดหนักจัดเต็มนะคะ พี่น้องสุดๆอยู่แล้วนะคะ พี่น้อง และตั้งแต่ตอนกลางเว็นอยู่แล้ว หรือว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้อีหลาน้อยเองก็ได้เชิญชวนพ่อๆแม่ๆ FC ไปหน้าเวทีนะคะ นั่นหมายความว่า FC อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งบ่ได้หน่อยเลยนะคะ พี่น้องถือว่าเป็นการไปต้อนรับไปให้กำลังใจอีหลาน้อยในการเปิดวง 2นั่นเองนะคะ พี่น้องและพร้อมกันนี้ก็คืออีหลาน้อยเองก็ได้บอกว่าคันผู้ใดมาบ่ได้ก็เข้ากลุ่มปิดเด้อประมาณนั้นนะคะ นี่คือเรื่องเล่าของคำว่าซอยกันนะคะ พี่น้อง บอกเลยว่าอีหลาน้อยจัดหนักจัดเต็มพี่น้องนะคะแอดเมีภาพมาฝากมาตอนนะคะ ให้ภาพบรรยายก็แล้วกันนะคะ พี่น้อง นั่นต่อไปนี้ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เบิ่งลีลาการแสดงของอีหลาน้อยอย่างเต็มที่ก็แล้วกันนะคะ พี่น้องอาจจะได้มาบ่เบิดนะคะ พี่น้องแต่ก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ได้เห็นนะคะ พี่น้องได้รับรู้นะคะ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเชิญติดตามรับชมนะคะ พี่น้องเฮงๆปังๆสู่ผู้สู่คนนะคะท่านใดที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้อีหลาน้อย เป็นกำลังใจให้พ่อโจกับคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยนะคะ พี่น้อง ส่วนท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อพ่อโจกับอีหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับแอดเพนคือเก่าขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเพชรแสงตะวัน Jo2 Official เด้อพี่น้องเด้อเฮงปังๆสุผู้สุคนจ้า
แวะมาบ้านตา ไหลผ่านลิ้นสองคนแก้มแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อย่าใส่เด้น้อคือบ่มาพบอยากเห็นหน้าพี่หอดทุกปี อายไป อยู่ มันย่อยว่าคงรอของหา คำสัญญาบ่มีความหมายจังหน่อยไปว่าที่หากันบ่เป็น ยืนไว้ห่างอยู่ที่บ้านคนมาหาน้ำตาในเราเข้ามาอยู่กับน้องน้องอาย แม่ เอาแม่ผู้เราคนไทย มีคนเดียวนะ เมื่อนี้พัดไปให้ลูกก็เป็นตา ที่มักยากใจนอใจนา คนทำไม คือหมอกคือแสงความหาผ่อนแหงมันนั้นหายแต่ใจของก็ระดมกับเปลี่ยนไปบางทีผมจะเท้าลอยน้ำตาไหลความยาว ลูกเอากับหัวใจคือว่าลูกเอากับหัวใจต้องการว่าที่อยู่จะตายไปอยู่แล้วผู้มันก็จะได้ เป็นผู้เลิกที่มัน ใจยังยังทำลงได้ คนแท้ โอ้ยเอามาแล้วค่ะที่เด็กคุณแม่ดานาตรงนี้นะคะเด้อ เป็น เสียแรงที่น้องที่รอวันที่วันพอเงียบหายไปเลย เงียบหายไปเลยหายไปเลยหายหน้าหายหน้า อายคงที่รัก น้องยังเอามือคำคำหัวใจไว้ด่างและโศกเศร้าโศกา ตามช่วยบ้าน วาสนาแต่แจ้ผู้นาไปรักเขาลาเมีย เดี๋ยวผู้นาให้ต้นแม่ ให้มา มาคนแล้วเป็นอย่างคนแล้ว คนแล้วเป็นอย่างบ่มาคนหลอกคนลวง ไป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  มาพอแล้วคือเป็นแนวไหมมาพอแล้วคือเป็นแนวที่จริงว่าต้มเก่งหลายต้มโลกอายอันบ่สงสารต้มให้มันหัวบ่นั่นที่ลงเจ้า ไอ้แล้วว่าแล้วมิดเลยพูดทุกเลยมันได้เอาเด้อจังไม่เสียแรงรอ แฟนนะแม่ พอจะแม่ไปยังบ่มาเพื่อหลอกเพื่อลวง น้องแม่ผู้ชายได้แต่สู เป็นแนวไหม มาพอแล้วคือเป็นแนวไหมอยากตั้งใจให้มันเป็น ว่าต้มที่ลายต้ม เรา ถ้าก็เอายามาขอมากันแค่แค่มันทำได้แล้วว่าพอแล้วนี่เอ่ยพูดจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ ABC โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ